ก็ก็ มันคือเหี้ยอะไรวะเนี่ย นี่เตอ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 โอ้เฮ้ยคุณคณะคุณคณะ สนใจมาเล่นบ้านกูไหมครับผม นอนมึงเหรอ มึงพยายามนะกูถามเขาเดียวเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงผู้ชายดิเอ้ยผู้หญิงแน่นอนว่าบ้านกูมีทั้งขนมมีทั้งเกมแถมมีกระชาต้องห้าบองให้มึงดูดด้วยนะ ห้าบองเลยหรือแน่นอนมึงจะชอบแน่ๆเลยขนาดเมย์มึงจะดูดเลยใช่ไหมนั่นไงคนนั้นไงเนี่ยเนี่ยดูหน้าก็รู้ว่าดูดกัญชามาเยอะแสดงว่าดูดมากี่หลุมก็ไม่รู้แต่ก็โดนไปสุดแต่รู้ว่าอยากพามึงไปดูดด้วยน่าน่าน่าขอร้องหลับมาดูกูหน่อยเถอะกูไม่มีเพื่อนดูดมีตั้งห้าบองสินะสนใจป่ะเออกูสนใจ กูเคลมกูเคลมโอ้โหบ้านมันใหญ่กว่าบ้านกูอีกหน้ามันใสหน้าเผามากเลยค่ะเออแล้วทำไมพากูมาด้วยอยากพาคุณคุยบายาชิมาด้วยอ่ะคุณคุยบายาชิเอ้ยสวัสดีค่ะคุณคณะยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับเออแล้วก็คุณเมดเออนมเบิ่มเลยนะคะแล้วก็เออนี่ผู้ปกครองกูเองไหว้หน่อยก็ดี เออสวัสดีค่ะคุณแม่เฮ้ยคุณแม่เฮ้ยทำไมมันว่ากูเป็นคุณแม่วันนี้โอ้ก็หน้ามึงมันหน้าบอกอายุเลยนะคะตอนนี้ดูจากหน้าก็รู้ว่าอายุห้าสิบกว่าแล้วนะคะโอ้โหห้าสิบขนาดนี้เลยเลยโอ้โหสามชนีวิ่งไวมากเลยค่ะเฮ้ยกุงคณะสนใจไปดูดบ้องบ้านกูไหมเอ้ยห้องกูสิเออนี่ก็บ้านกูดิเออไป โอ้ยสบายเหลือเกินโอ้ เตียงนุ่ม เห็นหมดเลยนะคะเออเออมันเล่นอะไรกันดีอ่ะ ไอ้นั่นมาอะไรอ่ะอ๋อ เป็นเกมสำหรับเด็กนะคะ ผลเราโตหมดแล้วเราคงไม่เล่นแล้วนะคะมึงพูดได้ไงว่ามึงโตเออขอโทษค่ะงั้นเรามาเล่นกันเถอะค่ะเออหนูสุขเลยค่ะเออกูอยากเล่นเกมแล้ว อยากเล่นเกมแล้วนะคะโอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเอาเกมมาแป๊บนึงเยอะแล้วเลยค่ะเอาขอหนุกหนุกอ่ะค่ะค่ะหนุกหนุกใช่ไหมคะอันนี้ก็ไม่หนุกโอ้อันนี้ดีกว่า โอ้ ชานี่แม่งหอมจริงๆชาอะไรเหรอจ๊ะอ๋อนี่คือชาเยี่ยวหนูเองค่ะเยี่ยวสดๆร้อนๆจากส้วมเลยนะคะนี่บอกเลยว่าหอมอสุกินอโรมาเทอราปีนะคะโอ้เยี่ยวนะกูก็รู้จักนะเยี่ยวกูยังหอมกว่ามึงเยอะเยี่ยวมังกรรู้จักปะอยากจะลองแดดดูไหมคะโอ้โหนั่นน่ะเออเออนี่มันอะไรกันเนี่ยมันถ้วยพิเศษใช่ไหมของโดราเอมอนใช่ไหมเนี่ยฮะโอ้ใช่แล้วค่ะของโดราเอมอนโอ้โหดูเหมือนกันใช่ไหมเนี่ยงั้นเออมานี่โอ้ย เรามาลองฟิวชั่นกันไหมแบบดราก้อนบอลลองแบบโกคูเบจิต้า เดี๋ยวก็นะคะเขาจะไม่ได้เตรียมตัวละคุณคณะใส่ก็ว่าเออ ช่วยกูด้วยค่ะไม่เอาแล้วไม่อยากฟังแล้วค่ะช่วยกูด้วยคณะช่วยกูด้วย คณะช่วยกูด้วยเข้าใจแล้วเดี๋ยวกูไปช่วยแล้วมันเรียกกูคณะนั่นแหละ ค่อยๆเปิดดูตรงนั้นมันมีอะไรอ่ะ น้ำมันอะไรอ่ะ กูรีบปิดเลย